สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอลินก็จะมาแบ่งปันวิธีทำขิงดองสามรสค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีขิงอ่อนนะคะ เกลือป่นค่ะ มะนาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูกลั่นของอสรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับขิงนะคะ เราก็จะนำมาปอกเปลือกออก แล้วก็สไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆ โดยที่ขิงนะคะจะไม่ขาดออกจากกันค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกปอกเปลือกขิงนะคะ ก็ไม่ต้องปอกเปลือกออกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะหั่นขิงให้เป็นแว่นๆ แยกออกจากกันเลยก็ได้นะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้ทั่วๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะวางพักไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สองชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่เราพักขิงไว้ให้เย็นนะคะ อลินก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำดองเปรี้ยวหวานที่จะใช้ดองขิงค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูกลั่นค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลทรายกับน้ำส้มสายชูด้วยไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวต่อจนกระทั่งน้ำดองของเราเดือดปุดๆค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ ในระหว่างที่เราพักน้ำดองเปรี้ยวหวานให้เย็นตัวลงนะคะ เราก็จะกลับมาเตรียมในส่วนของขิงกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าหลังจากที่เราพักขิงไว้เป็นเวลา สอง ชั่วโมง ก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ เราจะนำขิงไปเทน้ำทิ้ง แล้วก็ล้างเอาเกลือออกค่ะ ให้มีความเค็มลดลงนะคะ อลินก็จะล้างขิงประมาณ สาม น้ำค่ะ หลังจากล้างขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการบีบมะนาวลงไปบนขิงให้ทั่วๆค่ะ น้ำมะนาวนะคะจะช่วยทำให้ขิงเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ขิงดองของเราก็จะน่าทานมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะเรียงขิงใส่ขวดโหลแก้วค่ะ โดยก่อนที่จะเรียงขิงใส่ลงไปนะคะ ให้นำขวดโหลแก้วไปลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ อลินก็จะทำการเทน้ำร้อนลงไปในขวดโหลแก้วนะคะ แล้วก็กลิ้งน้ำร้อนให้ทั่วขวดโหลค่ะ แล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ ช่วยทำให้ขิงดองของเรานะคะ เก็บได้นานมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เรียงขิงใส่โหลแก้วเสร็จแล้วนะคะ อลินก็จะเทน้ำดองเปรี้ยวหวานลงไปให้ท่วมขิงค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องหนึ่งคืนค่ะ เมื่อเราดองขิงได้หนึ่งคืนแล้วนะคะ รสชาติของขิงนะคะจะยังคงเผ็ดอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ อลินจะนำน้ำดองเปรี้ยวหวานในโหลแก้วนี้นะคะ ไปต้มให้เดือดค่ะด้วยไฟกลาง แล้วก็นำมาเทกลับใส่ลงไปในโหลแก้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปิดฝาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องต่ออีกหนึ่งคืนนะคะ รุ่งขึ้นก็สามารถนำขิงมาทานได้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ซ้ำกัน สาม วันก็ได้นะคะ พอครบ สาม วันแล้ว สามารถนำขิงตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องโดยที่ไม่ต้องนำแช่ตู้เย็นได้นาน หก เดือนค่ะ อันนี้ก็เป็นขิงนะคะที่เราดองมาครบ สาม วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูด้านในกันค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะคะ อารินจะแปะรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิป YouTube เหมือนเดิมนะคะ สามารถนำสูตรนี้ไปลองทำทานกันได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อารินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำอาหาร แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ